สวัสดีครับ มาเบิ่งเมนูมื้อนี้ครับ มีปลาแห้งครับมื้อนี้ แล้วก็มีไส้กรอกหมูครับ เราจะทอดเอาครับไส้กรอกหมู ครับทอดไส้กรอกหมู แบบบ่ใส่น้ำมันเลยครับ ลมครับต้องบังลมจักหน่อย ต้องบ่ให้มันเป็น เป็นไส้ครับทอดไส้กรอกหมู มันจะต้องออกมาสุกข้างนอกกรอบๆครับ ไฟอ่อนๆครับใจเย็นๆ ถ้าไส้กรอกเนื้อมัน มันยังปิ้งได้ครับแต่ไส้กรอกหมูนี่ผมแนะนำเลยทอด แซ่บที่สุด ไส้กรอกภาคอีสานเรานี่แซ่บอยู่แล้วครับเพราะว่าใส่แต่ เนื้อหมูก็ใส่แต่เนื้อหมูล้วนๆนะครับ ใส่แต่กระเทียมกับข้าวนิดเดียวเท่านั้นครับแห้งส้ม ที่แซ่บเห็นบ่ครับหม่ำอีสานเราแซ่บ พวกหม่ำ เดี๋ยวผมจะทอดให้มันเป็นกรอบๆนะครับแต่เราทอดกินข้าวเหนียวซื้อร้อนๆแซ่บเลย ทอดไฟอ่อนๆครับ ทอดแบบมุนๆ จะกินง่ายครับ แซ่บกรอบพร้อม แล้วแต่คนมักครับ ถ้าเป็นไส้กรอกหมูนี่ผมสิมักเอามาทอด กับข้าวเหนียวร้อนๆสุดยอด ปลาเมื่อกี้นี่เอาไปไปเวฟเอาแล้วครับไปอบแล้ว เฮ็ดเป็นชิ้นชิ้นครับ แล้วตำบักถั่วที่นี่โอ้สุดยอด สามใส่กับสามสิบบาทครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันครับเดี๋ยวมีน้ำมันออกมาอีก เดี๋ยวบังลม ก็เริ่มหนาวแล้วครับลมหนาวว่อยๆแล้ว ลมมายามใดมันบ่ร้อนเลยกระทะ ปลาบ่ไหม้รู้นี่ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ครับมันสิมีแต่ส่วนผสมมันมีแต่กระเทียมเท่านั้นครับไส้กรอกอีสานเรา กระเทียมกับเกลือเท่านั้นล่ะมั้ง ใส่เม็ดข้าวนำอยู่ครับใส่ข้าวเหนียวจักหน่อย เร่งความเปรี้ยวเร็ว ทอดไส้กรอก มันสิทอดเป็นชิ้นบ่ได้ครับไส้กรอกหมูต้องทอดเป็นแบบนี้ ถ้าให้เป็นชิ้นก็ไปอบไปเวฟเอาก็ได้ครับแต่ว่าสู้ทอดบ่ได้แต่ผมกินมาแล้ว ใจเย็นๆครับให้มันสุก แบบกรอบๆนิดหน่อย บางลมมัน ทอด ข้าวเหนียวมาตำครับที่นี่ สุดยอด ทอดไฟอ่อนๆครับบ่ต้องฟ้าว จะได้บ่ไหม้ครับ จะได้หอมๆสุกแล้วครับตอนนี้เราต้องการให้มัน แหมๆกว่านี้นิดหน่อย นะครับปลาไปเวฟเสร็จมาเรียบร้อยแล้ว บ่แซ่บเท่าปิ้งหรอกครับเวฟมันเฮ็ดให้แหมโพด ไมโครเวฟแต่ขี้คร้านดังไฟครับก็เลยไปเวฟเอาเลย ทอดแต่ไส้กรอก สู้ปิ้งบ่ได้ครับอิหยังก็เลย แต่ไส้กรอกหมูนี่ต้องทอดอย่างเดียว แซ่บสุด นี่ครับเดี๋ยวแค่นี้นะครับ ตำถั่วครับบัดนี้ พริกหนึ่งกำครับเทียมหนึ่งกีบ แล้วก็อีก จะเดือดน้อยๆครับ ถั่วมาครับที่นี่ ตำให้มันละเอียดครับ จั่งสินัว อันนี้ถั่วตลาดครับบ่แม่นถั่วปีบ่แม่นถั่วปลูกเองครับ ถ้าบ่แซ่บต้องมีบักกอกใส่ครับจั่งแซ่บครับถั่วนี่ ขาดบักกอก นี่ครับ แล้วก็บีบบักกอกลงไป บักกอก บักกอกสองหน่วยครับ เทน้ำ นาวครับหอม หอม หอมหอมนาวครับ นัวๆจะตึงครับที่ ผงชูรส สายนัวครับ ปาดนิดนึง ครับที่ ไม้แตกครับ ตรงเลงตรงเลงกระแสบ หอมปลาแดก ขาดบ่ได้เฮ็ดอาหารอีสานเราครับ ขาดปลาแดกนี่ บ่แล้วครับข้าวเลย โอเคแล้วครับครับแล้ว นี่ออกเปรี้ยวๆจักหน่อย เพื่อดับเปรี้ยวมาครับ โอเคดาวขึ้น เดี๋ยวตอนกินครับ มาเลยครับกินข้าวครับที่นี่ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ แจ่วแมงดาครับยังเหลือแต่เมื่อคืนครับ เดี๋ยวสิมากินกับผักกะเดา กับมะเขือ ครับเขือสดๆ แบบนี้ครับปลาที่อบมา แดดเดียวยายตึง โอ้จนกรอบครับอบใหม่โพด
ยายเรียนมานี่ก็นอน
บ่มีเหรอ ตำถั่วแซ่บครับ ครับพี่เอ็ด ทอดไส้กรอกหมู ก็เลยกินเย็นเบิดล่ะ ครับ เอาพริกดิบมากับเลยออกเปรี้ยวหน่อยอ่ะ แมงวันหลายหนาหนาว ครับแมงดาเป็นโตมัน ขาเป็นเอิกเลย กับผักกะเดา มา ปลา ไม่ค่อยได้อบครับไม่ใช้เตาเวฟเพื่อใหม่โพด มันยังแซ่บครับ กินตำบักถั่ว ตำถั่วต้องใส่บักกอก นิดหลายครับมันหอม ทอดไส้กรอกหมูแซ่บมากครับ แล้วเป็นไส้กรอกข้างอีสานบ้านเรา จะออกเปรี้ยวๆ ครับต้องใส่น้ำมันครับขัวแห้ง ตำบักถั่วขึ้น ข้าวเหนียว ใส่ของเหลาประจำนะครับคุยเลยจ่าแจก ก็มะเขือ ถ้าอยากจะอบปลาใหม่เพราะ แต่แซ่บมากแล้วจึงมัก ที่เด็ดมื้อนี้คือนี่ครับ ไส้กรอกหมูทอด แซ่บครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนยาวเลยครับกำกิน แซ่บครับ ยังว่าดอกมึนครับ นำมาจากครัวนี่ เพิ่นขับว่าก็บ่ซื้อ โต๊ะกินอาหารดีดีเลยครับซื้อไว้ครับบ่มีหม้องจอดรถเพราะว่ารถป่อออกไปตลาดก็ต้องเก็บ เดี๋ยวซื้อเป็นแบบพับอยู่ครับพับได้ พื้นที่บ่มี ขยะเพิ่นยังบ่เก็บไปขายแพงไว้หยังบุ ให้เขาเจ้ามาถามซื้อก็บ่ขายเขาเจ้า พวกขวดนะครับผมเต็มกอไผ่อยู่ แล้วเพิ่นสิเอาไปขายเอง มันโดนแล้วมันสิเก็บไปขายครับจั่งได้หลายบาทเทื่อเดียว ผมก็เอาจอคอมอิหยังพวกผมบ่ใช้ในร้าน มาขายเพิ่นขาย ไว้เทื่อหลายพันอยู่ครับไปขายแต่ละเที่ย เข้ากันไปเบิด เงาแซ่บ
บอกอย่างมีเมียหนึ่งเด็ก ไม่อย่างหนึ่ง ของอิสระ
ออกมาแล้วสิหอมกระเทียม หอมกลิ่นไส้กรอกแบบแซ่บ มันสินัวครับนัวแบบเปรี้ยวๆพอดีเลย พอไส้กรอก ถ้ากินแต่ปิ้งก็ลองนี่เบิ่งครับสุดยอด ต้องกินข้าวล้างกระทะก่อนครับเพราะ กระทะมันสิติดกระทะ เมนูข้าวล้างกระทะครับเมนู แซ่บคัก เป็นครับเพราะว่ารีวิวร้านเกมให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง ก็สงสัยว่าทำงานอิหยังครับ เฮ็ดร้านเกมครับเดี๋ยวผู้หญิงเฮ็ดทุกปีครับเฮ็ดใจเล็กน้อยให้ร้านเกม เวลากินเราสงกรานต์เรียนสงกรานต์ ปีใหม่เฮ็ดทุกปีครับเสื้อ ตอนที่เฮ็ดเป็น มันเน้นถ่ายวิดีโอแล้วครับที่นี่เฮ็ดเป็นเสื้อ Luk Esan แล้วที่นี่ กำลังผลิตอยู่ครับรอเบิ่งครับ หน้าหนาวลมว่อยๆอยู่เลยว่าร้อน บ่มาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วครับ แล้วผมก็เพื่อไปตลาดอยู่ ฤดูนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวครับ บ่ยาก ให้ออกไปหาเล่นนำกันหมู่ฝูงอะไรครับ งานศาลก็เริ่มมื้อคืนครับ ห้ามื้อ หลายเรียกหลายมื้อครับ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่มื้อคืน นะครับว่าผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บครับ เดี๋ยวลองตำบักถั่วเบิ่ง ครับดี ขมนิดหน่อยครับผมอยาก ครับหมักเป็นมือสุดเลย เอาใส่กรอก เอามันเด่นนิดหน่อยครับมันเข้มข้นเลยเนี่ย เราไม่ต้องจิ้มหลายขนาดนี้ก็ได้ครับแล้วมันเข้มข้นครับ จับมาก เข้มข้นแบบเข้มครับแซ่บพอดีนัว กลายเป็นเมนูที่ การล่างกระทะครับ ติดกระทะครับ แต่แซ่บครับ หอม สุดยอด แซ่บกว่าพวกแหนมอีกครับ แต่ไส้กรอกเขาแซ่บเนี่ยไส้กรอกเขาพอดีมันสิแซ่บ ตอนมันออกเปรี้ยวๆสักหน่อย ยอดสุดยอด แต่แมงดาว่าธรรมดาครับย้ำหลายอย่าง แต่แมงดาแซ่บอีหลีครับสุดยอดถึง แต่แมงดาเพิ่น ครับ ได้เยอะครับ กินได้อีก คาบหนึ่งกับเบิด แซ่บสุดยอด ปลาแห้งก็แซ่บ แต่ผมอบใหม่โพด ผมก็ไม่ค่อยจะใช้ไมโครเวฟไปกาบ่ถึงครับ ว่าแซ่บมาก แล้วก็แซ่บครับ แซ่บทุกอย่างครับมึงถึงไม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามครับผม